สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันตอนเช้าๆครับ กับประเด็นร้อนนะ ก็มีกระแสข่าวบอกว่า มีการตีกลับ ของ สำนักพระราชวัง นะครับ เรื่องของ การยื่น ยุบสภาผู้แทนราษฎร ก็เราก็ไม่รู้อะไรละครับนะฮะ ก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้มันสับสนมาก นะครับสับสนมาก การที่จะยุบหรือไม่ยุบครับพรรคการเมืองต่างๆก็ตีความเห็นว่ายุบได้ครับ แม้แต่พรรคที่อยากให้ยุบอย่างพรรคประชาชนเองก็บอกว่ายุบได้ ทำไมไม่ยุบอ่า พอยุบก็มีปัญหา คือผมแปลกใจอย่างเดียวว่าพรรคประชาชนเนี่ยฮะ ไปร้อง ไปร้องขอ ให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับยุบสภา แต่ปรากฏว่า พรรคประชาชนก็ไปเลือกพรรคที่ไม่อยากยุบ อย่างพรรค ภูมิใจไทย ฟังแล้วมันจะทะแม่งทะแม่งยังไงผมไม่รู้ครับ คือเวลาลุกยุบ ไอ้พรรคนี้ก็ไม่อยากยุบครับ เสนอตั้งนายกรัฐมนตรี จะเพื่ออะไรผมไม่รู้หรอกครับ เพื่อนโยบายเพื่อจะได้ทำงานต่อหรือยังไงผมไม่รู้ครับ แต่ดูมันแย้งๆอย่างไงสักอย่าง เราก็พยายามที่จะทำความเข้าใจว่าการเมืองไทยมันจะเป็นยังไงครับ มันมีคนพูดกับผมอย่างนี้ครับ ว่า ขบวนการพวกนี้ครับ ฟังหูไว้หูนะครับ ว่า งวดนี้ครับ เขาจะเอาเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ให้ผุดได้เกิดเลย เขาบอกว่าอย่างนั้นครับ แต่เรื่องจริงๆเป็นยังไงผมไม่รู้ มันมีขบวนการไม่ว่าจะเป็นองคาพยพต่างๆครับที่มันเป็นขบวนการครับตอนนี้ สื่อต่างๆที่เขาวางไว้ครับ ดูตัวอย่างนะครับ ไปเปิดดูอมรินทร์ก็แล้วกัน นะฮะ ก็รู้ว่าอมรินทร์เป็นของใครครับ <laughs> พี่น้องก็ดูกันแล้วกันว่าการทำงานของพรรคนี้ เขาทำแล้วก็ไปเกี่ยวโยงกับอะไร คือ หลายอย่างนะครับว่า ขบวนการที่เราเริ่มต้นมา ที่จะจัดการไม่ว่าจะเป็นเขากระโดงไม่ว่าจะเป็นหัวสวนี่ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมอีกฝั่งหนึ่งมันดึงถ่วงไว้ ทำไมอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับมันเร่งรีบด้วยกันครับ ฟาสเจ็ดฟาสแปดฟาสเก้าแล้ว เออ ทำไมมันเป็นแบบนี้ครับ เขาบอกว่าขบวนการพวกนี้ครับหนึ่งครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยนี่ครับ เพลี่ยงพล้ำเมื่อไหร่ครับเขาจะยำเลยนะเขาบอกว่า เขาจะยำเลยครับไม่ว่าจะสื่อสารต่างๆนะเรื่องต่างๆที่เขาจะเมคขึ้นมาเขาจะเฟกนิวขึ้นมาเนี่ยเขาจะทำแบบนั้นจริงๆ นี่คือข่าวมานะ แต่ว่าเขาจะต้านกระแสสังคมได้หรือเปล่า แต่ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าสื่อตอนนี้ครับ สื่อของฝั่งรัฐบาลเอง ฝั่งพรรคเพื่อไทยเองคือล้มเหลวไง ที่ผมย้ำอยู่ตลอดเวลาว่า สื่อล้มเหลวในการต่อสู้ คือพี่น้องประชาชนเนี่ยก่อนที่เขาจะ ทำอย่างอื่นครับเขาต้องดูสื่อก่อน และตอนนี้ก็สื่อฝั่ง พรรคเพื่อไทยเองไม่มีเลย มีก็ไม่กี่ช่องครับ แต่สื่อหลักๆที่เขาใช้การงานอยู่นี่ครับต้องบอกว่าเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือถล่มรัฐบาลถล่มพรรคเพื่อไทย คือ มันไม่ใช่ว่าพรรคอื่นเนี่ยมันดีมันมันไม่ดี ยังไง มันไม่ใช่นะครับ คือเขาไม่ได้พูดทางลบให้กับพรรคนั้นๆแต่เขาจะมากระแนะกระแหนกับพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว เพราะว่าเขาไม่ชอบตระกูลชินวัตร ทำไมเขาไม่ชอบครับ ก็สรุปใจความง่ายๆเองครับ ชินวัตรเข้ามาแล้วเขาเสียประโยชน์ ชินวัตรเข้ามาแล้วครับขบวนการต่างๆที่มันเคยได้ จากเงินดำเงินเทาต่างๆนี่ครับมันเสียประโยชน์ ฉะนั้นแล้วครับเขาต้องตัดต้นตอก็คือตระกูลชินวัตร เพื่อไม่ให้มีอำนาจ เพื่อไม่ให้มีโครงการต่างๆที่จะมาตัดเส้นทางการเงินของเขา ชัดหรือยังนะครับ หลายคนบอกว่าหนุ่มเสรภูมิเพ้อเจ้อครับลองฟังนิดหนึ่งครับ ว่าเหตุการณ์นี้ฮะ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับ พอกระบวนการต่างๆมันเริ่มขยับ พอเส้นทางต่างๆนี่ครับ มองเห็นว่า มันจะเป็นขบวนการพวกนี้ ก็เลยจัดการเลยครับ เห็นใจครับ เห็นใจพรรคเพื่อไทยยามนี้ เห็นใจคนทำงานยามนี้ หลายคนออกมา หลายคนพูด หลายคนที่ แสดงตัว สุดท้ายเป็นไงครับ มีอันเป็นไปหมดครับ นั่นหมายความว่าขบวนการพวกนี้มันจะไม่ยอมให้ใครโผล่หัวขึ้นมาได้เลยครับ ที่จะมาขัดผลประโยชน์มัน คือนายกรัฐมนตรีอย่างท่านทักษิณเองนะครับไปไหนท่านก็พูดเรื่องยาเสพติดไปไหนท่านก็พูดเรื่อง ธุรกิจต่างๆที่จะนำความ เจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติ ผมยังไม่เห็นข้อความไหนเลยที่ท่านบั่นทอนความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ยังไม่เห็นนะ นี่แหละทำให้ขบวนการพวกนี้ครับกำลังเป็นเรือเป็นแค้นอยู่ตอนนี้ครับ ตรงไหนล่ะครับ ตรงไหนที่เขาไม่ทำ เรื่องคาราคาซังมากันเจ็ดแปดปีที่ผ่านมาครับ เขาก็โดนที่คากันไว้ พอรัฐบาลนี้จะมาจับ มีอันเป็นไป เราเห็นได้ชัดว่าขบวนการพวกนี้มันจะไม่ยอมครับ หลายคนฝันหวาน ผมดำเนินรายการกับหลายๆคนเนี่ย เอฟ ซี ต่างๆบอกว่ายุบเลยยุบเลยยุบเลย นะ แต่ต้องเราต้องมองดูว่าผลกระทบมัน มันมีอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ตอนนี้ครับ องค์องค์กรต่างๆเนี่ยมันมันเข้าข้างเราหรือเปล่า มันไปกับเราหรือเปล่า สำคัญนะฮะ สำคัญครับ และหน่วยงานที่รับผิดชอบ มันเอากับเราหรือเปล่า เหมือนกันกับเขากระโดงนี่ครับ ขนาดตั้งขึ้นมาวันสองวันมันยังบอกป่วยเลยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย นี่คือการเมืองไทย นี่คือคือคนที่อยู่ในระบบราชการครับ ที่ได้ดิบได้ดีโดยการเลียประจบสภ.ไม่ได้ ตำแหน่งหน้าที่โดยการที่ทำคุณงามความดีทำผลงานให้ประจักษ์นะครับ ประเทศไทยครับ คือกูมีนายดี นายกูเข้าถึง นายกูสามารถดลบันดาลอะไรให้ก็ได้ กูยอมถวายหัวนี่คือประเทศไทยครับ แล้วล่าสุดเราจะได้เห็นว่าขบวนการพวกนี้ครับ มันสามารถดูด ไม่ว่าจะเป็นกำลังไม่ว่าจะเป็นคน เข้าไปอยู่ในอุ้งมือ อยู่ใต้บารมีของมันเพื่อจะสั่งการเพื่อจะสมประโยชน์ซึ่งกันและกัน เห็นหรือยังครับ ผมมาพูดตรงนี้ครับ ไม่ใช่ว่ามาพูดให้พี่น้องขวัญเสียนะ เราต้องมองทุกทางครับว่าเอ๊ะทำไมเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้เอ๊ะทำไมมันไม่สะดวกสักอย่าง ต้องคิดเหมือนกันนะครับ ใครจะมองยังไงผมไม่รู้ครับ เหตุการณ์มันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนะวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้หรอกครับ มันก็น่าระวังนะ เราเห็นครับหลังจากอุ๊งอิ๊งนะครับ หลุดจากตำแหน่งแล้วครับ ทุกองคาพยพทุกอย่างมันเปิดตัวออกมาเลย ไม่ได้สนใจเลยครับ ไม่มีเหนียมอายละใครจะเชียร์ก็ว่ากันไปตามสบายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะตัวบุคคล นั่นหมายความว่าขบวนการนี้มันเริ่มแล้ว มันเริ่มขยับแล้วครับ ที่ผมบอกว่า นี่เป็นการเมือง ล้างเผ่าพันธุ์ไม่ผิดหรอกครับไม่ผิด หลายคนบอกมันแรงไปเปล่าหนุ่มเสรภูมิไม่แรงครับ ท่านดูดีๆครับ ถ้าท่านทักษิณไม่ระมัดระวังงวดนี้ครับ ผมบอกเลยครับ ท่านทักษิณโดนหนักเลย และพรรคเพื่อไทยโดนหนักเลย อยู่ที่มุมมองอยู่ที่การระวังระแวดระวัง ว่าจะทำยังไง จะเดินยังไงครับ ที่หลายๆคนเห็นบอกว่าเป็นมิตร เราก็ได้เห็นแล้ว ที่หลายคนบอกว่านี่คือศัตรูเราก็ได้เห็นแล้วครับ มันกลับหัวกลับหางกันหมดครับ มิตรแท้ก็กระเด็น ศัตรูแต่ก่อนนี่ครับ ไม่สามารถที่ นั่งกินข้าวด้วยกันได้กลับเป็นที่ เชื่ออกเชื่อใจได้ครับ มันแปลกไหมล่ะ มันชัดหรือยังครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มโนครับ ไปดูข่าวตอนนี้ อย่าบอกว่ายุบสภา เลือกตั้งกันแล้วครับ ขบวนการพวกนี้ครับมันจะค่อยปล่อยทีละแม็กทีละแม็กทีละแม็กทีละลูกออกมา เพื่อจะ ดิสเครดิต ของคู่ต่อสู้ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้พวกนี้ มันก่อเกี่ยวอยู่กับใคร มันทำงานให้ใครครับ พี่น้องเห็นไหมนะ เห็นอยู่ทนโทษยังไม่กล้าด่ามันเลย ว่าหลังมันเป็นยังไง อะไรไว้เสียบไว้ที่กลางหลังมันน่ะ มีอะไรบ้างครับ ทั้งทั้งที่รู้ชัดเจนนะ ก็ยังไม่พูดกันครับผมจึงบอกว่าไอ้คนดีแทบตายเนี่ยมันพูดทุกวัน นะครับ ไอ้คนนี้มันมีขี้กากขี้เกื้อนอยู่ข้างหลังจุดหนึ่งนี่ครับ พูดทุกวันกลายเป็นคนสกปรกเลยนะ เออ แต่ไอ้คนที่มัน ไม่ว่าจะเป็นที่ดินของการรถไฟไม่ว่าจะเป็นการหัวสว ที่จะฮุบประเทศอยู่ตอนนี้ครับ กลับไม่มีใครพูดถึงไง กลับไม่มีใครมองไง มีคนพูดถึงครับ แต่ไม่เอาน้ำหนักพวกนี้มาชั่งกันว่าใครดีใครชั่วใครเลวขนาดไหนครับ กูชอบคนนี้ กูได้ประโยชน์จากคนนี้ กูจะสนับสนุนคนนี้เป็นไงไป นี่แปลกใจแล้วครับ เหมือนการที่บอกว่าทำไมพรรคประชาชนนี่ครับ ถึงไปสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย ผมพูดแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งว่า มันมีโครงการไถ่ชีวิตโค สี่สิบสี่ ตัวครับ ถ้าผมตีไม่ถูกจุดนะ อนุทินน่ะจะออกมาเลยครับ พูดแล้วพูดอีก ย้ำแล้วย้ำอีกครับ บอกว่าเอาอย่าเอาตรรกะของตัวเอง มาพูดถึงคนอื่นครับ คนอื่นไม่มีนิสัยเหมือนตัวเองครับ จริงครับ ผมบอกเลยครับ จริงเลยครับ คนอื่นไม่มีนิสัยของตัวเองแล้วครับ ที่ไม่ชอบมาพากลอยู่ตอนนี้ครับ ว่ามีที่ดินอยู่ในเขากระโดงนะ มีการแจ้งข้อกล่าวหาบอกว่ามีการไปมีส่วนรู้เห็นกับการหัวสวครับ ไม่มีใครเหมือนพรรคนี้หรอกครับ ผมบอกเลยครับ ไม่มี มีพรรคนี้พรรคเดียวเท่านั้นแหละครับ ในชั่วโมงนี้ฮะ ซึ่งเปิดไปตรงไหนเจอตรงนั้นครับ เออ และผมเห็นครับ คณะรัฐมนตรี โอ้โหครับ <laughs> ผมอยากจะร้องไห้ มีคนนะวางตัวคณะรัฐมนตรีครับ อนุทิน รัฐมนตรีคนที่สามสิบสองขึ้นมาครับ เนี่ย เขาบอกนายกรัฐมนตรีเป็นใคร อนุทินชาญวีรกูลนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะครับ ธาดาไทยเศรษฐ์ <laughs> รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะ ชัยชนกชิดชอบ ดูสิฮะ รัฐมนตรีแรงงาน ก็รู้ๆอยู่ครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ ผมถามนะ ทั้งรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นคนของใครครับ เป็นคนของอนุทินชาญวีรกุล แล้วจะกล้าทำอะไรกับเรื่องเขากระโดงเหรอครับ ถามกันแบบโง่ๆ ถามกันแบบซื่อๆอย่างนี้แหละครับ ถ้าเป็นอย่างแบบนี้จริงๆครับ พอใจหรือยังครับ การที่ทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนอยู่ตอนนี้ครับ พอใจหรือยังสะใจหรือยังครับหรือต้องให้มันพังไปมากกว่านี้ครับ หรือต้องให้มันชิบหายไปข้างหนึ่งครับ กับประเทศไทยเนี่ย กับการเมืองไทยเนี่ยครับ มันต้องนองเลือดกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ถึงจะเรียบร้อยครับ พี่น้องประชาชนต้องสละเลือดเนื้อจริงๆใช่ไหม ถึงจะได้ ประชาธิปไตยอันเต็มใบครับ ผมก็ไม่อยากเห็นครับ ทุกคนก็ไม่อยากเห็นเรื่องนี้ครับ แต่เค้าโครงต่างๆนี่ครับ มันเริ่มแผลมออกมาแล้ว มันเริ่มโผล่ออกมาแล้วครับให้เราเห็นว่า อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ ผมอาจจะคิดมากไปหรือเปล่า หรือผมจะระเมอเพ้อพกไปหรือเปล่า ผมไม่รู้ไง แต่ผมดูเหตุการณ์แล้วก็เอามาประมวลภาพแล้วครับ ไม่น่าไว้ใจ เป็นไปได้ทั้งหมด ว่าองคาพยพที่จะจัดการกับตระกูลชินวัตรนี่ครับมันเริ่มขึ้นมาทั้งเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ คอยดูครับ ในช่วงการเลือกตั้งนี่ครับ สื่อต่างๆก็จะประโคมครับ ผู้ที่มีอำนาจต่างๆก็จะเอาคดีต่างๆที่มโนขึ้นที่นึกขึ้นได้นะ เอามาประเคนให้กับพรรคเพื่อไทยเอามาประเคนให้ตัวบุคคลในพรรคเพื่อไทย ผมไม่ได้พูดให้กลัวนะครับ ผมไม่ได้พูดให้ว่าต้องภาวะพะวงนะครับ การต่อสู้ครับนักรบต้องมีบาดแผลเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่บาดแผลนั้นครับ เกิดจากการสู้รบหรือมีคนลอบกัด ใช้ว่าคนครับ อย่าใช้หมาเลยครับ เขาไม่ให้พูด พี่น้องดูฟังดีๆครับ ผมไม่ได้มโนนะครับ ว่าขบวนการนี้ทำไมนะครับ เขามาเพ่งเล็งแต่นายกทักษิณ ทั้งๆที่ว่า ทำดีแทบตาย นายกทักษิณไปปากถาที่ไหนครับ พูดถึงเรื่องรายได้ของประเทศไม่เคยบอกว่าไม่อยากให้ประเทศร่ำรวยเลยครับอยากให้ประเทศร่ำรวยแต่อีกพวกหนึ่งบอกว่ามาใช่ดิมึงมาแบบเนี้ย เพื่อผลประโยชน์ของมึงจะทำ เงิน ดิจิตอลวอลเล็ตก็บอกว่ามีผลประโยชน์ นะไปซื้อคริปโตไว้บ้างอะนะครับ ไปหอบเหรียญไว้บ้างแหละครับนั่นน่ะ นี่คือกระบวนการพวกนี้นะครับ ไอ้เรื่องแบบนี้ครับ ที่มันปลุกเสกขึ้นมาที่มันตั้งตุ๊กตาขึ้นมาเนี่ยครับเราก็เห็นทุกครั้งทุกครา แล้วคนที่รับกรรมที่สุดก็คือตระกูลชินวัตรนะ ใครล่ะครับ ต่อไปนี้ใครล่ะครับ ที่จะมาสู้เพื่อพี่น้องประชาชน ใครล่ะครับ ที่จะเอาประชาธิปไตยที่จับต้องได้กินได้นะครับ มาให้กับพี่น้องประชาชนครับ พี่น้องดูนะครับแต่ละตัว พี่น้องเชื่อใจเลยครับ หวังพึ่งพรรคประชาชน ไม่ใช่ว่าผมไม่หวังพึ่งนะ แต่ก่อนเนี่ยผมก็มองว่า เออ มันอาจจะได้นึก มันอาจจะได้คิดครับ แต่อยู่ดีๆครับ ก็อย่างที่ผมพูดมานะครับ อนุทินออกมาพูดว่า สี่สิบสี่ สสของพรรคประชาชนไม่ ไม่เกี่ยวเลยครับ ไม่มีดีล ไม่มีข้อตกลงครับ แต่ถ้านายกทักษิณเดินไปไหนต้องมีดีล พรรค พรรคเพื่อไทยเดินไปไหนต้องมีดีลครับ คุยกับใครต้องมีดีลทั้งนั้นครับ แต่กลุ่มนี้บอกว่าไม่มีดีล ไม่มีตรรกะเหมือนกันกับพรรคเพื่อไทย เขาว่าอย่างนั้นครับ แต่นิสัยมันก็คนละขั้วอยู่แล้วครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่โกงที่โกงทางหรอกนะ มีอยู่ครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น เขาก็ยอมรับว่ามันต้องแก้ไขด้วยขบวนการครับ นี่ไม่หือไม่อืออะไรเลยครับ ยืนกระต่ายขาเดียวว่าอันนี้ของกู อันนั้นก็ของกู ทั้งทั้งที่ศาลตัดสินมาแล้วว่า นี่คือของหลวงที่ดินของหลวงครับ แต่ยังปากแข็ง แต่ยังอยากได้ครับ ของส่วนรวมของของประเทศครับ ทรัพย์สมบัติของแผ่นดินครับ อย่างนี้คบได้เลยครับ ก็คอยดูนะครับ ที่ผมมาพูดให้ฟังไม่ต้องกลัวครับ พูดไว้ครับ เผื่อมันเกิดจะได้นึกถึงมันก็ อ๋อ หนุ่มศิลภูมิเคยพูดได้ พูด พูดไว้ครับ นี่เหรอ เขาเรียกว่าการเมืองล้างเผ่าพันธุ์ เพราะว่าถ้าตระกูลชินวัตรเป็นใหญ่บริหารประเทศครับ โอกาสพวกนี้ที่จะไม่ว่าจะเป็นขาดรายได้ ขาดอำนาจ แทบจะมองไม่เห็นทางเลยครับ ฉะนั้นแล้วครับ มันต้องล้ม ล้ม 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 ล้มอย่างเดียว เท่านั้นเองครับ ก็ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ